แตงโมลุง
เอากินมั้งเนาะ ได้ถามว่าเพื่อลูก
เอาดูดู
เพื่อโละแม่อาชีโละ
เดี๋ยวคำ
เพื่อโละใครเป็นคนลวก
ตอนนี้ก็ดูลุงทานข้าวนะคะ
แบบนี้ตัวนี้
แซ่บนะ
อันนี้ผักลาวครับอันนี้นะ ผักลาว เออ ผักชีลาว
น่ะผักกระเดานะ
สามยอด
มะเขือเอามาแล้วแม่เก็บมาสดๆ
อ่ะ พอนี่ไหมล่ะ
ศาลาแล้วยังกล้องลูกว่าหลาย
โอ้โห มาเด้อ กินข้าวเด้อ โอ้ ยังบ่จิ้นบ่เด้อ
กินข้าวหน่อยอันนั้นดีบ่
บ่จิ้นอีกบ่
ยังมีสิ้นแล้วเหรอ
ยังเยอะจุดเข้านะต้องร้อนหลาย
ตำหอยเหรอวะ
ผักนี้มีใครชอบกินบ้าง
หอยกระสดสด
ผักนี้มีใครชอบกินบ้าง
โอ้โทนว่ะ
ก็ไปก็ไปรถแล้ว
โอ้โทนว่ะ
ตอนนี้ลุงกำลังทานข้าวกับแอดชันกับสาวม่อนนะคะ กับย่า อาหารก็จะมีส้มตำ มีแกงขี้เหล็กเหรอ แล้วก็มีป่นกุ้งนะคะ FC นะคะ
โอ้
FC กำลังถามหาอยู่แต่ไม่อยากตอบ
งานข้าวครับ
มันแต่งตัวนะเจ้าดูดิ
เอาสรุปแล้วเสร็จหรือไม่เสร็จ
ดูรองเท้าเขาสิหนึ่ง
เหลือไว้ให้พี่ให้น้องเราได้ทำร่วมกันอยู่ 20 ต้น
ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ
ว่ายังไงครับ
เอาเพื่อนเด้อ
โอ้ พ่อฟื้นอยู่ทางหลังครับ
เออ แล้วมันกินของแซ่บแล้วนะ
โอ้ ได้การเลย อย่าบอกใคร
เอิ้นมากินแม่ คันได้ของแซ่บก็ได้ไปเอิ้น
มาเพิ่มเด้อ อย่ากินข้าวมาเด้อ
ดังๆ หน่อยก็ได้แล้วเจ้าอะ
มาเพิ่มมากินข้าวเด้อ เด้อ ดังมันสิเบิด
มีพ่อฟื้นทำทั้งวันเลยใช่ไหม
โอ้ย คนนี้ไปปลูกกันนั้นมา
กระเทียม กระเทียม
อ๋อ
สีสันกระเทียม กระเทียมอะ
เดี๋ยวไปตามหมวดฟื้นก่อน
ไปตามเล่ามากินครึ่งวันกว่าจะถึงนะเจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตโทรเลขไปก่อน อ๋อ เหลอ หมวดฟื้นบ่ เออ มากินข้าวเด้อ โอ้ กินโลดเราว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวผมไปตามหมวดฟื้นก่อนเด้อคุณลุงเด้อ
ของแซ่บเด้อ บอกเราเลย อีพวกชอบ
ของแซ่บ
ครับ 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 โอ้ย ได้การเลย
มักเลย
อะไร เอาโลด
โอ้ อย่ามาซูนโทรศัพท์เลยพี่น้อง
เสื้ออะไรใครเนี่ยแขวนอยู่เนี่ย
เสื้อยาว
สุกบ่แม่ สุกบ่แม่ นั่ง
ทานข้าว
ใส่ตู้เย็นไปในเรื่องเนี่ยนะ ถุง ฮะ
อยากกินข้าวไว้ ปลามาปลามาทำ
ขาก็พิการละ
ไปโอ้ย
แม่ค้า อันนี้ แต่ละมาในวันนี้แหละ
มันแซ่บ
ไว้ มาแต่บ้านเขาภาษา
เชื่อน้องคนนึงคนดูสาม
แม่กำลังขึ้นอยู่นี่แล้วแกก็เดินไปไม่ถึงนาทีเลย
แม่
เจ้าก็ซื้อไข่มดแดงแล้วไข่เยอะ
ไม่เวลาเอาถ้วยเขาช่องฟิตมันจะแตก มันต้องใส่ถุงพลาสติก
มันไม่มีบนช่อง
ไว้ต้มแซ่บเขา
ช่องแม่บุญถินสุดยอดเลย
กินแม่ออม
แป๊บเดียวคนดูตั้ง20 30ของยายนี่6 นาทีแล้วมีอยู่แปดคน
ทำให้อารมณ์ดี
ยังไม่ได้กินเขาไม่กินเนื้อ
เราค่อยขึ้นมา
ไม่ยาย ไม่ยายช่องยายมันปิดการมองเห็น
บอกว่า
ขี้เหล็กมันจะทำให้นอนหลับ
มันปิดการมองเห็น
ก็ได้แล้วข่อยว่าข่อยก็กินได้ถอน
กินอ้างคือกินโชว์
ทำให้เราผ่อนคลาย
ผมก็ไม่เคยกิน